เอา <laughs> มาเลย เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาสวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีมาวันนี้มีเมนูอะไร Vivi กำลังดูข่าวเตะซ้ายเตะขวาเตะสูง ชกต่ำเตะเป้าไปเลยมา ยินดีต้อนรับเป็นทางการเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ ภาระ ภาระในหน้าที่มาเนย สับสับสับเลยสับสับสับ อันนี้เป็น แฮมเบอร์เกอร์สามารถทำแฮมเบอร์เกอร์ไก่แฮมเบอร์เกอร์หมูเนื้อ แต่ Vivi ไม่ทานเนื้อนะคะ แต่อันนี้วันนี้มาเลยแฮมเบอร์เกอร์หมูสับสับสับ สับแล้วก็อย่างเงี้ย นะคะวันนี้เมนูกับสปัสลี นะคะสองกรัมนี้แค่นี้ แล้วก็จะแถมด้วยผักแล้วไปย่างแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ อันนี้เมนูส่วนตัวจะทำแจ่วจิ้มจุ่มจุ่มแจ่วอันนี้ข้าวคั่วคั่ว เสร็จแล้วค่ะข้าวคั่วเดี๋ยวจะทำให้ดู นะคะ จิ้มแจ่วแต่อันนี้ดูสิ เมนูผักวิก็จะทำกับผัก ไปเก็บผักมานี่ <laughs> เก็บจากใน Vivi สัน เก็บเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวเป็นตัวเป็น ไปเก็บผักมา ไปเก็บผักมานะคะ ก่อนตั้งหม้อหม้อที่ตั้งหม้อนี้จะใส่สปัสลีนะคะ แฮมเบอร์เกอร์กับ ผักบางคนจะใช้ย่างก็ได้อุ้ยพริก อันนี้พริกหวาน อันนี้พริก พริกเผ็ด สะใจไหมน้อง ลองดูข่าวดูสิ อันนี้เจ็ดนาทีแล้วก็เอาออกนะคะถ้าอยาก ค่อยเอาลง นะคะ โรเซโคนเนาะ โรเซโคนบ้านเราเขาเรียกอะไรไอ้ผัก ผักกะหล่ำน้อยบ่ผักกะหล่ำน้อยบ่ โรเซโคน นะคะถ้าอยากให้สีเขียว เจ็ดนาทีเอาออกเลยนะคะน้ำเดือดแต่ก่อนจะถึง ที่จะใส่สีสันลงไปก็คือ จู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 เรียบรีเรียบรีเรียบรีแครอทเต ใส่ให้เป็นเขียวส้ม นะคะ แล้วก็เรา พอ อีกสัก อย่าต้มนานนะคะ สักห้านาทีเราเดือดเดือดเดือดผุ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 ดเราก็ไปแช่ในน้ำเย็น ก่อนที่เราจะย่างเราก็ค่อยมา ใส่ กระทะย่างอีกครั้งหนึ่งมันจะแซ่บมาก นะคะถ้าบ้านเราถ้าสับสับสับอย่างนี้แต่ทางฝรั่งเขาจะ สับหมูสับสับอะไรก็เราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่า แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยวไปต้ม กับสปัสสลีนี้ก็จะประมาณเจ็ดนาที นะคะ ประมาณนี้น้ำเดือดๆเทลงไปเลย อย่าให้เละนะคะ บอก Rezept ไปแล้ว นะคะแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อหม้อนี้ตั้งน้ำ สำหรับไอ้ มักกะโรนีสปัสซลี่อันเล็กๆเขาเรียกสปัสซลี่ เสร็จแล้วเอาไปแช่ในน้ำเย็นพักไว้รอก่อน รอ รอ รอก่อนนะคะ วันนี้มันมัน <laughs> ดูข่าว ดูข่าวว่ามีสามคู่ สามคู่จะเป็น โนสนโนแคร์จะเป็นคอนเทนต์หรือไม่คอนเทนต์ก็ช่างนะคะ ชกไปเลยเราเชียร์เราเชียร์เราเชียร์ เราเชียร์ เราเชียร์ท่านทนาย แหมท่านทนาย เขาหุ่นดีอ่ะเพราะตัวเล็กอ่ะเตะก้านคอได้เลยนะจ๊ะทนายอุทัยเนาะขอเอ่ยชื่อนะคะประทานโทษนะคะไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าดีกว่าทนายหมูใครใครรู้ตัวว่าเป็นหมู หมูไม่มีขนหัวโล้นๆน่ะ ไปเลยไปเลยไปเลยแฮมเบอร์เกอร์ นะคะทุกวันนะคะ เราวีวีทำเมนูแตกต่างกัน เพื่อน ใครอยากได้วันนี้เราจะลงไป ในกระทะไปย่างในกระทะทอดในกระทะตอนนี้ผัก ผักเสร็จแล้วเอาไปแช่ในน้ำเย็นพักผักไว้ก่อน ก็จะปิดเลยนะคะอย่าทำนานเดี๋ยวผักจะ ปิดผักเลยเอาผักไปแช่ในน้ำก่อนนะคะ ปิดแล้วดังติ๊ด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 แล้วปิดพอเลยเจ็ดนาที แช่ในน้ำเย็น สีส้มจากแครอทสีเขียวจากสุดยอดนะคะไปแช่ในน้ำเย็นก่อน ไปเลยไปเลยไปเลยไปพักน้ำเย็นแล้วก็ทำ ไปต้ม นะคะวันนี้ใครสนใจ แล้วก็เมนูต่อไปเตรียมไว้แล้ววิจะจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มกับน้ำพริกข้าวคั่วน้ำพริก ข้าวคั่วคั่วเองดูสิคั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเองวิปิดเอาไว้แล้ว นะข้าวคั่วคั่วเองวิจะมาทำ เนื้อจิ้มจุ่มเนื้อลวกลวกแต่ Vivi ไม่ทานเนื้อวัวแต่ทานเนื้อหมูอยู่ แต่ต้องเนื้อเนื้อนะคะ เพราะว่าเนื้อสัตว์ไม่มีไขมันบางครั้งก็ทานมั่ง เพราะว่าเราจะสร้างโปรตีนใช่ไหมไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> วันนี้มันมันเนาะฟังข่าว ฟังข่าว <laughs> นักมวย ชกกันแก่แล้วก็ ให้ชกกันมีเดิมพันใคร แพ้หรือชนะก็ถือว่าเป็นกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษให้ ให้ สอยเลยสอยปลายคางเลย ไปละทั้งฟัง มือหนึ่งฟังไม่มีเวลาไปคอมเมนต์ใครก็อย่าว่านะคะ เพราะว่า เราอย่ายึดติด โลกโซเชียลมากนะคะ มาดูสาระดีๆ ให้กำลังใจ Vivi อุตส่าห์ทำคลิปดีดีมีคนดูอยู่สองคน คนนั้นล่ะคือคนที่ใช่ บายบายไปก่อนนะ